ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่แดนไกลด้วยนะครับ วันนี้เราพามาดู หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับ พลายคำดี อายุ 23 ปี ปีนี้ 23 ปีแล้วนะครับ ปีนี้ นาควานเอามาเที่ยวป่านะครับกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ วันนี้เราได้เจอ การเดินของพลายคำดีแน่นอนนะครับ การเดินสง่างามของพ่อพลายนะครับ ตอนนี้กำลัง ทำความสะอาด ตัวใหญ่มากเลยนะครับ FC ความสูงก็น่าจะประมาณ 3 เมตร 3 เมตรกว่าๆนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า น่าจะไม่ถึง 3 เมตร 3 40หรอกมั้งครับ ประมาณ 3 เมตร 20 นี่แหละมั้ง ความสูงนะครับ มานะครับ หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อหล่อจริงๆนะครับนี่ เดินอยู่ถนนนี่โอ้ตัวใหญ่ครับ คาดว่าสูงกว่ารถ 18 ล้อมั้งนี่ ดูแล้วนี่ เกือบเท่ารถ 18 ล้อแล้วครับนี่ เดินมานี่ มาแล้วครับ คุณล็อกลงนะ ตรงนี้มั้ง ที่ประจำ มาต้องได้ถู กลับต้องได้ถูนะครับนี่ นี่คือที่ประจำของแกเลยนะครับนี่ ครับ มีถูนะครับ มีถู ดูใบหู มาแล้วนะครับ FC ดูครับ ดูท่าเดินของพี่แกสิครับ จวกจวกจวกเลยโอ้โห สวยงามสวยงาม เดี๋ยวสุดยอดครับผม มาแล้วนะครับ หนุ่มวัย 23 ปีนะครับ FC แต่มีความสูงนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ ความสูงนี่โอ้โห3 เมตรกว่าๆนู่นแหละครับ ดูนะครับมือเดินเร็วมากเลยนะครับนี่ เดินแบบ แป๊บเดียวนะครับนี่ ดูครับ เดินสวยครับ มาแล้วนะครับนี่ เดินออกมานึกว่าช้างป่านะครับ หุ่นนี่สุดยอดมากเลยนะครับ สมส่วนสมส่วนนะครับ หุ่นนี่โค้งก้านกล้วยสวยมากเลยนะครับ FC เดินแบบมีอำนาจมากเลยนะครับ มาแล้วครับ ก็อายุ 20 ปีต้นๆนี่ มีหนึ่งติด 1 ใน 5 แน่นอนนะครับนี่พลายคำดีนะครับ FC ดูเนื้อตัวสีผิวความสูง ใช้ได้เลยนะครับ ดูครับ ดูการเดิน
ต่อจะไว้ไหน
ครับผม ขึ้นตัวเร็ว พอสมควร
น้ำหนักสงสัยซอสเลยเลยน้ำหนักขึ้นไป
ใช่ครับ น้ำหนักก็ เดี๋ยวก็จะตกมันอีกแล้วนี่ผมว่า เดินสวยนะครับนี่เดินสวยมากเลยนะครับ การเดินนี่โอ้ดูครับ ไกวหางสวย ดูข้างหลังนี่หัวชัดมากเลยนะครับนี่
โอ้ไปแล้ว
เรื่อง
ตลับเลยอะตลับ ตั้งสายยาง โอ้เล็ก โอ้ ไม่ได้ลึกจัง โอ้ ไอ้ฟ้าพี่นี่
ขอเลย
เอาดิเอาดิ
ก็เดินมาเหนื่อยๆนะครับ FC
ไอ้ไม่ได้วิ่งเสียได้นะมาเที่ยวเราบ่อยมาจ้าเนี่ยไอ้ตัวห้อย
พักกินน้ำซะหน่อย เย็นๆเดี๋ยวก็ถึงเวลาตกมันอีกแล้วนี่
ห้อยครับ มาเนี่ย ไปคุ้มไหมเอาเนี่ย เอ้ย
นิ่ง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  นิ่งนิ่ง
มานะ แน่แน่แน่จำแน่จันเซิร์ชวัดจ้าเลยเป็นไงเลย บอกเตียนแน่แล่แล่แล่กับรู้แล่
ไม่ ลูกก็ดึงน้อยแม่
โอ้
ว่าจะลูก
อ่าพวกฮัดจีเกียงแล้วเนี่ยเอาเนี่ยไป เอางานแล้ว ฮัดก็จีนั่งยิ้มมุ้ย ฮัดไปที่กินยุ่งเจ๊
บัวทอง
คือมาหุ่นไทยเลย
คือบัวทองนะ
หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็แวะมากินน้ำอยู่บ้านป้าของ พลายคำดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเดิน ไปที่หลักนะครับ ดูการเดินของแกสิครับ จั่วจั่วจั่วครับ เร็วมากเลยนะครับ เดินเร็วมากเลยนะครับ เดินเร็วครับ เป็นช้างที่มีหุ่น สุดยอดมากเลยนะครับนี่ หุ่นแกนี่ ดูครับ ดูการเดินนะครับ ยังกับวิ่งเอานะครับ เดินเร็วมากเลยนะครับ ดูครับ จั่วจั่วจั่วเลยครับ ไปรออยู่ ขึ้นมาอย่างเร็วเลยนะครับ เดินเร็วมากเลยนะ แป๊บเดียวถึงบ้านแล้ว โอ้โห ตดอีกตดอีก โอเคครับ โอเคครับผมก็ ถึงบ้านแล้วนะครับพลายคำดี นี่ครับ กินหญ้าแบบสบายใจเฉียบเลยนะครับโอ้ หุ่นนี่สุดยอดมากเลยนะครับ หุ่นนี่โอ้ หุ่นดีครับผม ขนาดตกมัน วันนั้นตกมันพร้อมจนวันนี้ขึ้นตัวอีกแล้วนะครับนี่ ป้อน ประมาณ2 เดือน 3 เดือนแล้วมั้งครับนี่ จะเริ่มเต็มอีกแล้วนะครับนี่ ชิลมากเลยนะครับ ชิลๆ โอเคครับผม อ้วนเร็วเนาะนะ อ้วนเร็วมากเลยเนาะ
โอ้ เพราะว่าขึ้นตัวเร็วครับ
ขึ้นตัวเร็วมากเลยนะครับ FC นี่
น้ำหนักสงสัยจะขึ้นอีกแล้วน้ำหนัก
วันหลังเราไปชั่งไปเลย
ครับ
น่าจะไปชั่งดูเนาะ ผมว่าน่าจะถึง4 ตันแล้วมั้งนี่
ก็ราวๆแหละครับ
ก็เกือบน่าจะ4 ตันแล้วนะครับ FC เป็นไงครับสร้างบ้านได้ครบเรียบร้อยหรือยัง
ก็รอไอ้ช่างอยู่ครับผม
อ๋อรอช่างอ๋อ
ครับ เนี่ยกลัวเสามันผุก่อนเนี่ยครับนี่เวลาฝนตกแล้วน้ำมันค้างตามหลุมตามอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ บอกช่างก็ว่า2-3 วัน 2-3 วันไม่รู้ กี่2-3 วันแล้วครับ
<laughs> ช่างก็งานเยอะเหมือนกันครับ
ครับ
โอ้พลายคำดีเห็นแต่ดากเห็นแต่ตูด โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักไว้ด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับคุณนะ
สวัสดีครับผมโชคดีครับผมโชคดีทุกคนครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับพลายคำดี